ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Zoney ช่องที่รวบรวมความแม่นยำและความหลงใหลไว้ในโลกยานยนต์ พร้อมรีวิวเชิงลึกรายละเอียดเฉพาะทางและนวัตกรรมล่าสุดในอุตสาหกรรมรถยนต์ และวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในรถ SUV ขนาดใหญ่ที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดแห่งปี ที่จะยกระดับความแรงความหรูหราและสมรรถนะขึ้นไปอีกขั้นนี่คือ Nissan Armada NISMO ปี 2026 ยานยนต์ที่โดดเด่นทั้งดีไซน์และพลังเครื่องยนต์ ซึ่งสมศักดิ์ศรีกับการได้รับตรา NISMO อย่างเต็มภาคภูมิ ชื่อ Armada เป็นตัวแทนของวิสัยทัศน์ของนิสสันที่มองเห็น SUV ขนาดใหญ่ที่ผสมผสานระหว่างการใช้งาน ความสะดวกสบายและความน่าเกรงขามบนถนนแต่กับรุ่นปี 2026 นี้ทุกอย่างได้เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน รถครอบครัวที่มีความโดดเด่นด้านอรรถประโยชน์ ได้ถูกแปลงโฉมให้กลายเป็น SUV สายสปอร์ตที่มีตัวตนชัดเจนยิ่งขึ้น รุ่น NISMO นี้คือการยกระดับทุกด้านของ Armada ให้เข้าสู่โลกของสมรรถนะที่แท้จริง ใต้ฝากระโปรงหน้า Armada NISMO ปี 2026 มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 3.5 ลิตรเทอร์โบคู่ที่ได้รับการปรับแต่งโดย NISMO ให้มีแรงม้าสูงถึง 460 ตัวและแรงบิด 516 ปอนด์ฟุตซึ่งมากกว่ารุ่นปกติอย่างเห็นได้ชัดด้วยการปรับปรุงทั้งระบบไอเสียแบบไหลเวียนดีขึ้น การแมปเครื่องยนต์ใหม่และอุปกรณ์ภายในเครื่องที่มุ่งเน้นการดึงสมรรถนะสูงสุด ระบบเกียร์อัตโนมัติที่ลื่นไหลและตอบสนองดีเยี่ยม ช่วยให้ SUV คันนี้มีความคล่องตัวแม้จะมีขนาดใหญ่ ความสามารถในการขับขี่ยังถูกยกระดับด้วยระบบการสะเทือนแบบปรับระดับอัตโนมัติ ซึ่งสามารถปรับความสูงและความแข็งอ่อนตามสภาพถนนและพฤติกรรมการขับขี่ ไม่ว่าคุณจะอยู่บนทางหลวงโค้งเขาหรือถนนในเมือง Armada NISMO ก็ให้การควบคุมที่มั่นใจและนุ่มนวลอย่างสมดุล ตัวถังที่ได้รับการปรับจูนมาอย่างดีมอบการตอบสนองของพวงมาลัยที่แม่นยำ พร้อมความนิ่งขณะขับขี่ที่ไม่คาดคิดจากรถขนาดใหญ่เช่นนี้ ในด้านดีไซน์ Armada NISMO โดดเด่นอย่างไม่มีใครเทียบด้านหน้าถูกออกแบบใหม่หมดด้วยกระจังหน้าสีดำเข้ม ช่องลมขนาดใหญ่และไฟหน้าเลดที่เฉียบคมเพิ่มความดุดันและทรงพลังซุ้มล้อแบบกว้างล้ออัลลอย 22 นิ้วสีดำและแถบสีแดงของ NISMO รอบคันช่วยย้ำความเป็นสายสปอร์ตแบบเต็มตัว ด้านหลังก็ไม่แพ้กันด้วยท่อไอเสียคู่แบบสปอร์ตสปอยเลอร์บนหลังคาและกันชนหลังดีไซน์ใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อสะท้อนสมรรถนะอย่างแท้จริง เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารความเป็น NISMO ยังคงชัดเจนเบาะนั่งหุ้มหนังสีดำเข้มตัดด้วยอัลตราซูเอเดสีแดงพร้อมการเดินด้ายสีแดงและตรา NISMO ทั้งที่พนักพิงและพวงมาลัยเบาะหน้าถูกออกแบบให้กระชับแน่นสำหรับการขับขี่ที่เร้าใจ ขณะที่เบาะหลังยังคงความกว้างขวางและสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารทุกคน หน้าจอมาตรวัดแบบดิจิทัลหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่พร้อมระบบปรับแสงภายในทำให้ห้องโดยสารรู้สึกทันสมัยและพรีเมียม ในด้านการใช้งาน Armada NISMO ยังคงความอเนกประสงค์ไว้ครบถ้วน ที่นั่ง 3 แถวมีพื้นที่เพียงพอสำหรับผู้โดยสารทุกวัย เบาะแถวที่ 3 สามารถพับราบเพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระ ทำให้เหมาะทั้งสำหรับการเดินทางของครอบครัวหรือการผจญภัยในวันหยุด ช่องเก็บของและรายละเอียดเล็กน้อยต่างๆ ถูกจัดวางอย่างลงตัววัสดุที่ใช้ในห้องโดยสารมีคุณภาพสูงเพิ่มความรู้สึกหรูหรา ด้านความปลอดภัยนิสสันจัดเต็มด้วยเทคโนโลยีช่วยขับขี่ล่าสุด อาทิระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติและกล้องมองรอบคันซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจและลดความเหนื่อยล้าในการเดินทางไกล ในด้านประสิทธิภาพน้ำมัน แม้จะเป็น SUV สมรรถนะสูงแต่การปรับจูนเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังช่วยให้ยังประหยัดพลังงานได้ในระดับที่น่าพอใจ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะยังช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนในทุกสภาพอากาศ Armada NISMO ปี 2026 ถูกวางตำแหน่งไว้ระหว่างรุ่น Pro -4X และ Platinum Reserve โดยมุ่งเป้ากลุ่มลูกค้าที่ต้องการรถ SUV ที่มีสมรรถนะแต่ยังคงความหรูหรา ราคาคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 2.8 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากในกลุ่ม SUV ขนาดใหญ่สมรรถนะสูง ที่ Auto Zoney เราไม่ได้เพียงแค่รีวิวรถยนต์แต่เราส่งต่อประสบการณ์ให้คุณรู้สึกถึงจังหวะของเครื่องยนต์ เข้าใจจุดเด่นที่แท้จริง และเห็นภาพรวมว่ารถแต่ละคันเหมาะกับใคร หากคุณชื่นชอบเนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับนวัตกรรมยานยนต์สเปคละเอียดและรีวิวสุด Exclusive อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Zoney แล้วพบกันในคลิปหน้า